วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม เป็นวิทยาลัยในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนประเภทวิชา อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดสอนสองระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม มีโครงสร้างการบริหารงาน ประกอบด้วย นายสุพิษ ภูแทนมา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม นางสาวณัฐรินี สุริวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวพัชราภรณ์ เปล่งปลั่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายจิรพล กัลยาเรือน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสุกัญญา ธรรมสุขีโย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โดยวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม จัดการศึกษาในระบบปกติและทวิภาคี จำนวน สิบ สาขาวิชา ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาช่างยนต์ สอง สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาม สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สี่ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง ห้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ หก สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ เจ็ด สาขาวิชาการบัญชี แปด สาขาวิชาการตลาด เก้า สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และ สิบ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษาจำนวนรวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม มีหน้าที่ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะทางวิชาชีพ ตอบโจทย์ในการพัฒนาประเทศจากนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม ได้ดำเนินการดังนี้ การจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ร่วมกับสถานประกอบการในพื้นที่ เสริมสร้างและขยายภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการร่วมจัดทำหลักสูตร เพื่อผลิตกำลังคนที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตามลักษณะการประกอบกิจการของสถานประกอบการ เพื่อให้สอดคล้อง และรับรองความต้องการของตลาดแรงงาน และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา พัฒนาการเรียนรู้ได้จากประสบการณ์จริง ทั้งนี้ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสถานศึกษาในโครงการพัฒนาความเป็นเลิศทางอาชีวศึกษา Excellence Center ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม ได้ดำเนินการเปิดสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้า อี วี Station เพื่อบริการประชาชน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ด้านเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ วิทยาลัยเทคนิคพนมสารคาม มุ่งมั่นจัดการเรียนการสอน สนองนโยบายอาชีวศึกษา และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาอาชีวศึกษาให้กับประเทศไทยเสมอมา